อ๋อ มาแล้วท่านผู้ชม
โอ้ยเที่ยวนี้พี่น้องมาดูซิว่าไปจับตามองเป็นกรณีพิเศษคู่ที่สำคัญบังคับกันมาแบบสุดๆทีเดียวมาดูซิว่าใครจะไปใครจะอยู่เที่ยวนี้แก้วอัญมณีเจอใครไม่เจอเดี๋ยวมาเจอกับพรพ่อภูดินดาดาที่พี่น้องจากบ้านเพิ่นใส่กันมาเถอะที่ว่าไม่มีใครยอมใครคู่ที่สูสีดูดีเบียดมาเถอะที่ว่าใครดีใครได้ใครใหญ่ใครอยู่ใครจะสู้เที่ยวนี้ได้เรื่องอาจารย์จะบอกให้เอาเลยเอามามาดูกันนะผู้ชมใส่กันมาแบบคู่ที่สูสีมาจากฐานที่เสือขับเคลื่อนเลยไอ้นะสู้มาแบบสปีดอีกตัวไม่ฟังมาผลท่าแท้ระเบิดเกิดกันไปมาดูครับร่องน้ำน้ำเงินแม่แก้วแม่แก้วกำลังเรียกแรงแซงขึ้นมาว่ายังไงกับพรพ่อผู้นี้จะแจกคืนได้หรือไม่ได้ต้องดูกันนะผู้ชมไม่ธรรมดาแล้วครับเที่ยวนี้สู้กันแบบเอาจริงนะผู้ชมไม่มีใครยอมใครแล้วเที่ยวนี้ว่าแล้วว่าแล้วทั้งคู่ก็เตะกันมาแบบเด็ดเด็ดเด็ดจ้า
ไม่ธรรมดาครับผู้ชมยังคู่ขี้สูสีกันอยู่นี่แหละครับแม่บางครั้งก็ยังวิ่งมองไกลถือว่าเส้นชัยยังอยู่ไกลอีกครับเอาแล้วพยายามเบียดเบียดกันขึ้นมาว่ายังไงอัญมณีอัญมณีเริ่มเคาะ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 เริ่มเคาะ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 ทำให้เรือเบียดขึ้นมาเอาแล้วว่ายังไงพรพ่อบุรีเริ่มดีขึ้นเริ่มขยับดีพรพ่อบุรีเริ่มขยับดีอัญมณีเริ่มเบียดดีเริ่มเบียดตีตีตีมาแล้วจ้า
เอาแล้วมาจากคนของของเราครับมาสองตามขึ้นมาแล้วสามอัญมณีว่าจะเขาลงมาที่จะใส่ยังไงที่นี่หัวหัวซ้ายเป็นซ้ายหัวเป็นหัวซ้ายเป็นซ้ายหัวเริ่มสายขาแล้วตอนนี้หัวเริ่มสายขาแล้วตอนนี้ เข้าเส้นชัย
เข้าเส้นชัย
โอ้โห แอบเส้นยาแดงผ่าแปดอีกแล้วครับเที่ยวนี้ โอ้โห สุดยอดครับ
เอาละครับท่านผู้ชม ลำดับต่อไปครับเป็นการประกาศผลการแข่งขันเรือชิงอันดับที่สามที่สี่ประเภทที่ก ระหว่างเรือดีล่องน้ำแดงแม่แก้วอัญมณีพบกับเรือพรพ่อภูดินร่องน้ำสีน้ำเงินผลการแข่งขันครับ ผลการแข่งขัน ได้แก่เรือที่อยู่ร่องน้ำ สีน้ำเงินพรพ่อภูดิน
เอาละครับท่านผู้ชม มาเรือ